สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆนะครับ พบกับช่องพระเครื่องเกจินะครับ ช่องการติดต่อก็เบอร์โทรก็ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า เก้า สอง สาม เจ็ด ห้า ศูนย์ครับ ไอ ดี ไลน์ก็ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า เก้า สอง สาม เจ็ด ห้า ศูนย์นะครับ วันนี้มีพระมาให้ชมกันประมาณหกองค์นะครับ เมื่อเช้านี้ไปเดินสนามมาได้มาประมาณนี้ครับ ว่าจะ ลงให้ดูตั้งแต่เช้าแล้วครับ แต่ว่า ไปซ่อมท่อประปามานะครับ เลยไม่มีเวลา แล้วก็มัน กาวติดมือด้วยครับ แต่ก็เลย ยังไม่ออกไม่หมดนะครับดูว่า เนี่ยไปซ่อม ซ่อมท่อประปามานะ ก็เลยดึงดูหน้าเกตนี้ออกไปมั่งแล้วนะครับโอ้โหติดมือเต็มเลยนะ ท่อประปานะครับ มันตันนะครับ ก็เลยต้องเดินท่อใหม่นะ เดี๋ยวมาชมพระกันนะครับ องค์แรกก็เป็นพระสมเด็จ เจ็ดชั้นนะครับ เป็นพระสมเด็จเจ็ดชั้น อันนี้เป็นพระกุนะครับ กุวัดโพเกียบนะครับ อ่างทองนะครับ สร้างเมื่อเขาว่าสร้างหรือหรือแต่กุเมื่อราวปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ นะครับ ผสมมวลสารเก่าของสมเด็จเกศวัดเกศชัยโยนะครับ นี่ครับ เป็นเจ็ดชั้นนิยม A นะครับ นี่ฮะ นี่ฮะเป็นพระกู่นะครับ กู่วัดโพเกียบนะครับ ก็จะมีหลายพิมพ์นะฮะกู่นี้นะฮะ แต่อันนี้เป็นเจ็ดชั้นนิยม A ฮะ ด้านหลังนะครับ ด้านหลังก็จะเห็น รอยนิ้วมือนะในการกดนะฮะ เนี่ยเราจะมีคราบกู่นะ ด้านข้างก็จะมีรอย แยกๆอย่างเงี้ยอยู่ นะผ่ากลางมาอย่างนี้นะ เนี่ย โอ้ยคราบกาวติดเต็มหมดเลยนะ องค์นี้นะครับเผื่อพี่ๆท่าน เพื่อนๆที่สนใจนะครับ ผมเปิดไว้ที่ สองร้อยห้าสิบบาทนะครับ นี่ครับสองร้อยห้าสิบบาทเป็นพระกู่นะครับ เผื่อพี่ๆท่านใดสนใจนะครับ สามารถทักไลน์หรือโทรมาสอบถามได้นะครับ ครับ องค์ถัดไปนี่ เป็นพระพิมพ์ของหลวงปู่ภูนะครับ แต่องค์นี้ไป ไปออกไปฝากกุนะครับอันนี้ผมน่าจะประมาณนั้นฮะ ที่วัดนันทารามนะครับราชบุรีนะครับ นะครับอันนี้เป็นพระที่ ประวัตินี่ เขาน่าจะมีการ ขอยืมพิมพ์หรืออะไรสักอย่างนี้ฮะ ไป ลงกุไว้ที่วัดนันทารามราชบุรีนะครับ เป็นสมเด็จ นะฮะ เจ็ดชั้นนะครับ เจ็ดชั้นหรือเปล่านะเดี๋ยวส่องดู ครับเจ็ดชั้นหูติ่งนะครับ หกล่องนะครับ แขนกลมนะครับ หลวงปู่ภูนะครับ เป็นพระไปลงกุที่ วัดเกาะนันทารามนะครับราชบุรีครับ เพื่อนๆพี่ๆสนใจนะครับสามารถลองเซิร์ชหา ประวัติข้อมูลดูนะครับ นะครับ สนใจสามารถทักมา ขอรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับ ต้องต้องการรูปเพิ่มเติมได้นะครับทางไลน์ได้นะครับ องค์นี้ นะครับ องค์นี้ผมเปิดไว้ที่ เร็วๆนะครับตอนนี้นะฮะเอา ห้าร้อยบาทนะครับ องค์นี้นะครับห้าร้อยบาทนะครับ ครับ อองค์นี้ เป็นพระ พิมพ์อะไรล่ะพิมพ์ทรงเม่นนะครับ เป็นพระล้อพิมพ์ หลวงพ่อปานวัดบางนมโคนะครับ ด้านบนจะติดผงนะฮะอุดผงนะครับ เป็นผงพุทธคุณนะครับ องค์นี้นะครับทรงแบบนี้นะครับด้านหลังนี่เป็นรอยกระดานแบบนี้นะครับขีดๆอย่างนี้นะ เล่นหาเป็นหลวงพ่อสุพจน์พระสุทัศน์นะครับ เผื่อพี่ๆท่านใดสนใจนะครับ สามารถทักหรือโทรมาสอบถามได้นะครับ ดูเนื้อหาเนี่ย อันนี้เนื้อผงพุทธคุณนะครับ เนี่ย องค์นี้เอาสองร้อยห้าสิบบาทนะครับ สองร้อยห้าสิบบาทนะครับ เพื่อนพี่เอ่อเพื่อนเพื่อนพี่ๆท่านใดสนใจสามารถทัก ทักไลน์มาขอรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับ ครับเราชมองค์ถัดไปนะ องค์ถัดมานี่เป็นเหรียญ เสมาหลวงปู่ทวดนะครับ ด้านหลังเป็นอาจารย์นองนะครับกับตะกรุดนารายณ์แปลงลูกนะครับ นะครับ องค์นี้ผิวแบบวิ้งวิ้งเลยนะฮะ ผมมีแบบพระที่ผมมีเอาไว้ใช้แต่ว่าองค์นี้สภาพใช้นะที่ผมเก็บไว้อยู่ฮะ แต่องค์นี้ผิวดีมากเลยนะครับ เนี่ย เนี่ย องค์นี้ก็คือผิวนี่ผิวนี่ออกเป็นโอ้โหมือเปื้อนมาก เนี่ยขออภัยด้วยนะครับ <laughs> ดูแล้วมันไม่เรียบร้อยนะฮะ เนี่ย องค์นี้แต่ก่อนก็เป็นผิวอย่างแบบนี้นะอันนี้ก็จะผ่านกาลเวลามานะ อันนี้ก็จะสภาพเก็บมานะฮะเขา ผมได้มาเนี่ยคือเขาจะห่อซองเป็นซองพลาสติกอะ พลาสติกแบบเก็บ นะฮะ ไม่ใช่เป็นซองซิปนะฮะเป็นพลาสติกที่ อ่าเขาลนไฟนะฮะเก็บอย่างดีนะของเดิมเขานะ อันนี้ผมก็ลองเปรียบเทียบดูนะครับทุกอย่างนี่ตรงหมดนะครับแต่ว่าผิวนี่ดูใหม่มากเลยนะ ดูขอบข้างกันเลยครับมันวัดกันที่ขอบข้างนะฮะหน้าหลังนี่ทำเลียนแบบได้นะครับแต่ว่าขอบข้างนี้มัน ไม่ได้นะจะมีจุดคล้ายๆกันอยู่นะฮะ รอยตอกรอยปั๊มนะฮะ ตรงกันหมดนะฮะ อ่าอาจจะนี้อาจจะไม่เห็นนะเนี่ยเดี๋ยวอย่างเงี้ยนะเห็นไหมนะ นี่ครับ นี่นะเห็นไหมฮะ นี่ตรงนี้นะโอ้ยผมก็ไม่ค่อยซูมนะ ตรงนี้โอ้ยมือก็เปื้อน นี่ฮะนี่นี่ <coughs> นี่ฮะ อ่ารอยตัดปั๊มเนี่ยมันต้องเหมือนกันนะฮะอันนี้มันตัดสินกันตรงเนี้ย อ่าดูหน้าเนี่ยคือว่าเอออันนี้เก่าได้แต่อันนี้เออเหมือนใหม่เหมือนของทำเลียนแบบนะ แต่พอเรามาเช็คที่ขอบข้างที่มัน หน้ากับหลังเนี่ยมันมันทำเลียนแบบได้ครับแต่ว่าตัวตัดเนี่ย มันจะไม่เหมือนของเก่าเขานะอันนี้นี่เช็คได้แล้วครับเมื่อกี้นะครับ ครับองค์นี้ผมเปิดไว้ที่แปดร้อยบาทนะครับ ตะกรุดอาจารย์นองนะครับ เนี่ยอาจารย์นองวัดไซขาวนะครับ ใช้แทน หลวงพ่อทวดรุ่นสามได้เลยนะครับเพราะว่าเป็นถอดมาจากพิมพ์เดียวกันนะครับ นี่ แต่ด้านหลังก็จะเป็นของอาจารย์นองแล้วก็ตะกรุดนารายณ์แปลงลูกนะครับ องค์นี้ผิวแบบวิ้งวิ้งเลยนะครับ เดี๋ยวชมองค์ถัดไปนะฮะ องค์ถัดไปนี่เป็นเหรียญอันนี้อันนี้นี่เรียกเรียกเรียกเหรียญใบสาเกนะฮะผมก็จะผิดพูดผิดพูดถูกกับเหรียญเมื่อคลิปที่แล้วนะ เจ้าอธิการโมโมลีนะฮะ นี่ครับ อันนี้ตรงจะมีตำหนิตรงจมูกนิดหน่อยนะฮะ เนี่ย แล้วก็จะตอกเลขเก้านะฮะ เนี่ย อันนี้ด้านหลังก็จะเป็นยันตุ๊กตานะครับ นี่มีเห็นเสี้ยนต่างๆนะครับวิ่งฮะ อ่าเหรียญนี้เนี่ยผมเอา เอาแค่สองร้อยบาทแล้วกันครับองค์นี้เหรียญนี้นะฮะ สองร้อยบาทนะครับ เผื่อพี่ๆสนใจนะทักไลน์หรือขอมาละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับ ดูขอบตัดฮะ ครับ องค์ถัดมานี่เป็น เหรียญหล่อพระชินราชนะฮะสองหน้านะครับ อันนี้ผมก็วัดดวงมานะครับ เผื่อพี่ๆท่านใดสนใจนะไปต่อได้ก็สามารถทักไลน์มาได้นะครับ เป็นเหรียญ พุทธิราชหล่อสองหน้าของ น่าจะ เป็นสายของหลวงหลวงพ่อน้อยนะครับวัดธรรมศาลานะครับนครปฐมนะครับ เนี่ย มันดูก็ดูเก่าดูอะไรดีนะครับ ดูเนื้อหาเนี่ย ยังมีคราบไคลคราบอะไรอยู่นะฮะ นี่ครับ ดูตะไบนี่ครับมันเอี่ยมเลยนะครับมันยังมีคราบนั้นอยู่เลยนะ คราบเหงื่อคราบอะไรนะ อ่าองค์นี้นะครับอันนี้เป็นพระวัดดวงนะครับ ผมเอา เอา เอา ห้าร้อยบาทแล้วกันครับ กำไรบางๆนะครับห้าร้อยบาทนะฮะ สนใจสามารถทักไลน์หรือโทรมาสอบถามได้นะครับ สุดท้ายนี้ฝากช่องเลยนะครับ ช่องพระเครื่องเกจินะครับ สามารถสแกน คิว อาร์ Code มาได้นะครับแล้วก็ โทรมาสอบถามหรือว่า ไอ ดี ไลน์ ก็ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า เก้า สอง สาม เจ็ด ห้า ศูนย์นะมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ สุดท้ายนี้ฝากช่องด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับขอบคุณครับ